สวัสดีจ้า เช้านี้เรามาทำไข่ตาหวานกัน นี่นะคะไข่ เราก็จะใส่น้ำประมาณแค่นี้ ก้อนของก้อนไข่ อย่าใส่ครึ่งนะคะ ถ้าครึ่งแล้วเวลามันเป็นไอ้น้ำไปมันจะสุก เนี่ยจ้าดูตัวอย่าง <coughs> เราก็จะเริ่มจับเวลา ตอนที่เราเปิดแก๊สนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็อีกห้านาที เอาปิดฝาด้วยนะ แล้วอีกห้านาทีเรามาเจอกัน นี่ค่ะต้มเสร็จแล้ว แล้วเราก็ น้องจะเยิ้มอย่างนี้จ้ะ เห็นไหม อาจจะไม่สวยแต่อร่อยนะจ๊ะ ต้องค่อยๆนะจ๊ะ เพราะน้องบอบบาง ส่วนมากเขาจะใช้ไข่เป็ด แต่ไม่มีเลยใช้ไข่ไก่จ้า ตัวเนื้อไข่ขาวก็จะนิ่มหน่อย ถ้าเป็นไข่เป็ดเนื้อเขาจะแข็ง นี่จ้ะ ถ้าเป็นไข่ไก่มันจะนิ่มอย่างนี้ ตัวเนื้อสีขาวก็ไม่แข็ง ถ้าทุกคนทำเนี่ยวันหลังจะลองไข่เป็ดให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยเนื้อเยิ้มๆเลย ดูวิธีแกะจ้า เอาช้อนทุบให้ทั่วก่อน ใช้ช้อนค่ะ ถ้าปอกไปเลย มันจะไม่สวย ใช้ช้อนแกะไปเลย มาเปลี่ยนด้าน เดี๋ยววันหลังจะทำไข่เป็ดให้ดูนะจ๊ะ เพราะไข่ไก่เขาไม่ค่อยอยู่ทรง ไม่เหมือนไข่เป็ด ไข่เป็ดเขาจะอยู่ทรงกว่า นี่ค่ะ เปิดให้ดู ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะเรียกไข่ตาหวาน แต่ถ้าจะทำทำไข่เป็ดดีกว่านะคะ ไข่ไก่เนื้อก็นิ่ม ก็ไม่ค่อยอยู่ทรงก็จะเละ นี่จ้า อยากเปิดให้ดูนะ นี่จ้ะ ก็จะตาหวานเยิ้มอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ อ่าก็จะเยิ้มๆนี้เลยจ้ะ ห้านาทีเองนะ ไฟกลางๆนะจ๊ะ อืมก็จะนิ่มๆ ต้องค่อยๆทุบนะ